คนนั้นเขามีนั่นอันนี้เขามีนั่นมีขี้หมาอะไรอย่าว่างั้นเอาทำส่องเข้าไปว่าเห็นหมดจะว่าไง ท่านทั้งหลายอย่าไปหาความสุขจากดินฟ้าอากาศวัตถุสิ่งของเงินทองเขาของอย่าไปหาวันยังค่ำเกิดตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายจะตายที่ไม่เปล่าจะไม่มีความสุขเข้าครองใจนะถ้าไม่สนใจในอย่างในธรรมความสุขจริงๆความทุกข์จริงอยู่ที่หัวใจจำให้ดีไม่ได้อยู่ที่ต้นไม้ภูเขาดินฟ้าอากาศสมบัติเงินทองเข้าของกองเท่าภูเขาความสุขความทุกข์ไม่อยู่ที่นั่นถ้าใจสงบแค่อย่างเดียวเท่านั้นอะไรจะมารวมอยู่ที่ใจหมดเรื่องความสุขใจไม่สงบไม่วุ่นวายเสียอย่างเดียวเท่านั้นอะไรไม่มีความหมายนะสมบัติเงินทองเขาของเป็นกองเฟืองไฟมาเผาไหม้เจ้าของด้วยอารมณ์ไปยึดมันนั่นแหละได้มาแล้วก็หึงก็หวงยังไม่ได้ก็อยากได้ดิ้นเนี่ย หาความสุขได้ที่ไหนทุกวันนี้เอายกตัวอย่างเช่นพระกรรมฐานท่านอยู่ในป่าเขายิงท่านเหล่านั้นไม่ค่อยมีความทุกข์ทุกข์ก็ทุกข์เพราะฟาดกับกิเลสต่างหาก ทุกข์อันนี้ทุกข์เพื่อสุขดีนะพวกเรานี่ทุกข์เพื่อมหันตทุกข์นะดิ้นเท่าไรยิ่งทุกข์ทุกข์เท่าไรยิ่งดิ้น มันมีศาสนาที่ไหนเวลานี้มองไปที่ไหนมีแต่กิเลส พันคอพันคออยู่ตลอดทั้ง โลกทั้งธรรมโลกก็หมายถึงประชาชนธรรมก็หมายถึงศาสนาพระเณรแล้ว มันก็แบบเดียวกันนะจะเอาอะไรมาเป็นเกาะเป็นดอนพอได้ยึดได้อาศัย ว่าให้สุขหัวนอนด้วยความสงบเย็นใจบ้างไม่มีนะท่านทั้งหลายอย่าไปหาความสุขจากดินฟ้าอากาศวัตถุสิ่งของเงินทองเขาของอย่าไปหาวันยังค่ำเกิดตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายจะตายที่ไม่เปล่าจะไม่มีความสุขเข้าครองใจนะถ้าไม่สนใจในอย่างในธรรมความสุขจริงๆความทุกข์จริงอยู่ที่หัวใจจำให้ดี ไม่อยู่ที่ไหนนะไม่ได้อยู่ที่ต้นไม้ภูเขาดินฟ้าอากาศสมบัติเงินทองเขาของกองเท่าภูเขาความสุขความทุกข์ไม่อยู่ที่นั่นมันอยู่ที่เจ้าของ นี่แหละเพราะฉะนั้นคนเราที่ หาความสุขด้วยอำนาจของกิเลสจึงเท่ากับหาฟืนหาไฟ ไม่มีใครแตกต่างกันนะตั้งแต่คนมั่งมีสีสุข ลงมาความรู้ความฉลาดที่เสกสรรปัญญากันขึ้นฟากจรดดาวเทียม ก็มีแต่กิเลสเหยียบหัวมันลงทั้งนั้นนะ ความทุกข์ใครจะไปเกินพวกที่เย่อหยิ่งนั่นแหละนั่นแหละความทุกข์อยู่ตรงนั้นนะไอ้พวกตาสีตาสายตามท้องนาเขาไม่มีความทุกข์มากนะการติดหนี้ติดสินเขาก็ไม่ได้ติด มากมายนิดหน่อยไปเท่านั้นเองอย่างหนึ่งไม่ค่อยติดตามธรรมดาเมืองนอกไม่ บ้านนอกบ้านนาในป่าในเขาไม่ค่อยติดหนี้ติดสินกันเหมือนในเมืองในตลาดลาดเลนั่นคือฟืนคือไฟติดหนี้พลุงพลังท่านทั้งหลายเห็นไหมมองไปตามตลาดลาดเลมีแต่เครื่องประดับร้านนั่นนะข้างในมันมีแต่เรื่องหนี้เรื่องสินเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มหัวใจคน ไปที่ไหนร้านไหน ตึกใดร้านใดบริษัทใดไม่ติดหนี้ไม่ได้นะ มันถือว่าปวดหัวละต้องได้ติดหนี้กันพลุงพลังไปหมดเลย <coughs> แล้วก็เอาเครื่องอวดของกิเลสมาอวดกันคนนั้นเขามีนั่นอันนี้เขามีนั่นมีขี้หมาอะไรจะว่างั้นเอาทำส่องเข้าไปว่าเห็นหมดจะว่าไง เอาใครว่าหลวงตาวัวพูดผิด แล้วเอาไปคอไปตัดได้เลยแล้วท่านทั้งหลายจึงมาตรวจดูทุกบ้านทุกเรือนเป็นยังไง อย่างที่ว่านี่ถูกหรือผิดที่พูดไปนี่นะ มันถูกทั้งนั้นนี่ว่าไงเอามาประดับกันเฉยๆเป็นบ้ากัน เนี่ยโลกบ้าดูความสงบกับดูความวุ่นวายนี่มันต่างกันยังไงทำเป็นทำเป็นความสงบ เย็นใจ อืมกิเลสมีแต่มืดแต่บอดมีแต่ดิ้นแต่ดีดหัวชนไป ไม่ว่าฝาไม่ว่าต้นไม้ชนดะไปเลยเนี่ยเรื่องของกิเลสลาก คอคนให้จมไปอย่างนั้นแหละนะยังเป็นบ้ากันอยู่ทั้งนั้นแหละ ไม่ได้ดูธรรมมองดูอรรถธรรมดูหัวใจเจ้าของบ้างสิ ถ้าใจสงบแค่อย่างเดียวเท่านั้น อะไรจะมารวมอยู่ที่ใจหมดเรื่องความสุขจะรวมใจไม่สงบไม่วุ่นวายเสียอย่างเดียวเท่านั้นอะไรไม่มีความหมายนะสมบัติเงินทองเขาของเป็นกองฟืนไฟมาเผาไหม้เจ้าของด้วยอารมณ์ไปยึดมันนั่นแหละ ได้มาแล้วก็หึงก็หวงยังไม่ได้ก็อยากได้ดิ้นเนี่ยโอ้ยสงวนแท้ๆแล้วกิเลสตัวสงวนที่สุดแล้วสงวนตัวแล้วก็สร้างแต่ไฟเผาหัวใจสัตว์โลกนี่แหละ หาความสุขได้ที่ไหนทุกวันนี้ <coughs> เราทั้งหลายเราดูยังไง <coughs> ดูตัวของดูยังไงเจ้าของมีอะไรบ้างอยู่ในนั้นดูที่มันมีทั้งฟืนทั้งไฟน้ำไม่ค่อยมีนะอาจทำไม่ค่อยมีหาความสุขไม่ได้คนเรานะ ถ้าเรามีความสุขแล้วอยู่ที่ไหนอยู่เอายกตัวอย่างเช่นพระกรรมฐานถ้าอยู่ในป่าเขาเหมือนผ้าขี้ริ้วนะเอายกออกมาพูดสักทีว่าผู้ตั้งใจต่อจะทำจริงท่านเหล่านั้นไม่ค่อยมีความทุกข์ทุกข์ก็ทุกข์เพราะฟาดกับกิเลสต่างหาก ทุกข์อันนี้ทุกข์เพื่อสุขดีนะพวกเรานี่ทุกข์เพื่อมหันตทุกข์นะดิ้นเท่าไรยิ่งทุกข์ทุกข์เท่าไรยิ่งดิ้น